ความคืบหน้าการพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญในปลายสัปดาห์นี้จะเป็นการพิจารณาในหมวดเฉพาะกาลที่มีไม่เกิน ยี่สิบ มาตรา ซึ่งการยกร่างรัฐธรรมนูญในครั้งนี้จะยังคงยึดหลักเจตนารมณ์ สี่ ประการ คือสร้างพลเมืองให้เป็นใหญ่ การเมืองใสสะอาดและสมดุล หนุนสังคมสู่ความเป็นธรรม นำชาติสู่สันติสุข โดยเน้นให้ความสำคัญกับภาคประชาชนในการสร้างพลเมืองให้เป็นใหญ่คืนอำนาจสู่ประชาชน ซึ่งมีความแตกต่างกับรัฐธรรมนูญฉบับที่ผ่านมา ผ่านบทบัญญัติหลายประการ โดยเฉพาะหมวดสิทธิเสรีภาพ ซึ่งมีหลายมาตราที่มีสิทธิเสรีภาพเพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะสิทธิในการมีส่วนร่วมในการบริหาร ให้ความคิดเห็น และการตรวจสอบของภาคพลเมือง สาระสำคัญในหมวดการปกครองท้องถิ่นโดยภาพรวม จะพิจารณาหลักการและสาระสำคัญ ซึ่งคณะกรรมาธิการปรับปรุงเพิ่มเติมรายละเอียดบางส่วน แต่กรรมาธิการจะไม่หารือถึงประเด็นที่กำลังวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่ ในเรื่องการยุบรวมองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพราะรัฐธรรมนูญเป็นหลักการที่เขียนเป็นแนวทางเท่านั้น คาดว่าจะพิจารณาหมวดการปกครองท้องถิ่นให้เสร็จสิ้นภายในสัปดาห์หน้า ก่อนจะเข้าสู่การพิจารณาในส่วนของการปฏิรูปต่อไป
จะมีการ เปิดให้มีการตั้งสมัชชาพลเมืองขึ้นใน ทุกจังหวัดทุกพื้นที่ทั่วประเทศ สมัชชาพลเมืองเนี่ยก็คือการรวมตัวของประชาชนที่จะเข้ามาให้ความเห็นในการบริหารร่วมกับ องค์กรบริหารส่วนท้องถิ่น ซึ่งในขณะนี้เนี่ยในหลายพื้นที่เนี่ย พี่น้องประชาชนที่มีความตื่นตัวเนี่ยเขาก็รวมตัวขึ้นมาเองเป็นสภาประชาชนในรูปแบบต่างๆ
สำหรับการพิจารณาบทบัญญัติร่างรัฐธรรมนูญรายมาตรา ซึ่งพิจารณาแล้วเสร็จไปนั้น มีจำนวน สามร้อยสาม มาตรา ส่วนบทเฉพาะกาลที่มีการพิจารณาในปลายสัปดาห์นี้ มีจำนวน สิบ กว่ามาตรา และต่อจากนี้จะเป็นการทบทวนทีละมาตรา โดยจะมีกระบวนการทบทวนก่อนเตรียมสรุปส่งร่างแรกให้สภาปฏิรูปแห่งชาติ หรือสปช.พิจารณาอย่างเป็นทางการในวันที่ สิบเจ็ด เมษายนนี้และจะมีการอภิปรายในสปช.ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบหก เมษายน จากนั้นสมาชิกสปช.รวมถึงคณะรัฐมนตรี และคณะรักษาความสงบแห่งชาติ จะสามารถยื่นร่างแก้ไขเพิ่มเติมได้ภายใน สามสิบ วัน เพื่อให้กรรมาธิการยกร่างนำไปปรับปรุงแก้ไข และพิจารณาเป็นร่างสุดท้าย ก่อนเสนอต่อที่ประชุมสปช.อีกครั้ง